เมียจับสายกะไดผัวรอตุ้มครับพี่น้องมาดูกัน สินดุลบรรคายจะเอาอะไรขึ้นมาโชว์ แต่ละชาของท่านเนี่ยไม่เคยผิดหวัง
ว่าจะ10 โมงนึงอ่ะ จะโมงทำไมผู้รับเหมาอีไล่ขึ้นนี่ ผู้รับเหมาอีไล่ขึ้นนี่ที่ถามยังโมงแล้ว โอ้ผู้รับเหมาอะไรมาถามคนบาทมาจักโมงแล้ววะ เดี๋ยวผู้รับเหมาบอกหมดเวลาแล้ว
ขอเวลาท่านเก็บ ปลาเนื้อแข็งสักหน่อยเอาออกไปปลาเนื้อแข็งนะท่าน ปึ๊บปึ๊บมาแม่เอ้ยปล่อยได้ได้เบ้า ยังรอคำสั่ง
ผมมีอยู่ผมมีอยู่
ปึ๊บ ตึงไว้ตึงไว้ก่อนแม่เอ้ย
ผมใส่ดัง
เดี๋ยวพ่อรวบห่างก่อน
ขึ้นเบิดนี่แล้วผมใส่ดังมาเนี่ย
อะไรเซนดุนอะไร น้ำนะ มุดไปแล้วครับพี่น้อง มา หนึ่งเอ้ยนับหนึ่งเองพุดออกมาแล้ว ดึงได้ไหมแม่เอ้ยดึงให้พ่อสักหน่อย นั่นแหละ ปื๊ดลงไปพี่น้องไอ้ย่าเห็นแต่หัววะ แม่
300ไหม300ให้ชาเดียว
แม่ดึงไปแม่ดึงไป
ถ้ายืนเหียพร้อมจักร้อยก็ไม่ให้200ให้ชาเดียว
ปึ๊บดึงต่อ
ไหน โบ200ให้ชาเดียว
ดึงไว้ดึงไว้แม่เอ้ยอย่าให้มันย้อน
อยากได้ไปหาเหียมาเลย
เฮ้ย
ขายละ200
<laughs> อย่า มีออเดิร์ฟมาก่อนออเดิร์ฟ
มีของฉันละเอ้ยที่เนี่ย
ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่ดึงไว้ดึงไว้แม่ดึงไว้แม่
โอ้วางไว้ในน้ำฝาไว้มัน ใหม่ไหม
<laughs>
ใช่ครับ
มีอีกหนึ่งมุมครับพี่น้องครับแต่ไม่อยากดูฮะ <laughs> ดูมุมนี้น้ำมันคักตัว
ถ้าเป็นโดเรมอน
มุมของเซนเบนเนี่ย
ฝาหนาเจ้าของมันเอาไปหนาคน
<laughs> ปึ๊บมา แม่ดึงไว้ตึงๆนะแม่จ้า
ปลาเต็มแหเนี่ย
ปึ๊บถึงเวลาจะปืดจะปาดแล้ว ยังรอเสียเอ้ย <laughs> มันยังเทียงนะพี่น้องมันเทียงเอ้ยแม่ตึงไว้ตึงแม่ตึงไว้ตึงไว้ก่อนแม่เอ้ยระวังโดนถีบตรงน้ำนะแม่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ยาเป็นตาเสียวแท้ เออปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ชานี่เอ้ยยังไม่โผล่เนื้อน้ำพี่น้องใจเย็นใจเย็นเย็นดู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  เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บปึ๊บตุ้มแม่เอ้ยวางสายกระไดเรียบร้อยปึ๊บพอเต็มตัว ปึ๊บเดินไปที่แพ เออ ปุ่มยางปึ๊ดยางเดี๋ยวลูกพี่ โอ้ยชานี้ท่านครับผมเอ้ยมานมานมานเอ้ยคักคักคัก